อำเภอโชคชัย ร่วมกับเจ็ดภาคีเครือข่าย ได้ดำเนินโครงการ รวมพลังโชคชัย บำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างยั่งยืน ร่วมกับกองทุนรวมพลังแก้จนตำบลทั้งสิบตำบล ดำเนินการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้าน ให้กับประชาชนผู้ยากไร้ โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ เปิดรับบริจาควัสดุ อุปกรณ์ก่อสร้าง และใช้แรงงานจิตอาสาในพื้นที่ ร่วมดำเนินการก่อสร้างร่วมกัน
ทีแรกผมก็อยู่กระท่อมกระท่อมน้อยๆไม่ไม่จริงไม่ไผ่มันก็ผุมันก็พัง ฝนตกมาผมก็ต้องหอบผนวมหนี ถ้าลมมาแต่ละทีผมก็ต้องวิ่งไปบ้านพี่สาว ไปอาศัยพี่สาวอยู่ นี่ถ้านายอำเภอไม่มา จัดการยกให้ผมนี่ผมตายไปแล้วปะนี่ ไม้มันพังทับผม ก็มันผุเมื่อลมมาแต่ละทีมันก็ แรงที่นี่มันก็ ยังมีบ้านหลังนั่นบังบ้านพี่สาว ที่นี่ นายอำเภอก็มาจัดการกำนันผู้ใหญ่อสมอะไรผมยักไม่ถูกอัน ที่มาช่วยกันทุกคนทุกส่วนเลยช่วยกัน ยังได้มาอยู่บ้านอย่างนี้โอ้ยผมภูมิใจเลยนี่ผมว่าผมฝันไปดอกเด่นนี่ ผมไม่ว่าผมได้อยู่จริงหรอกเดียนั่งไปนั่งมาก็เอ๊ะ ฝันไม่โน่วะปะไม่ฝันนะวะ ทีนี้ผมก็เริ่มมาอยู่ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวผมก็ปลูกผักปลูกนางกินไปทั่วไปปลูกฝักปลูกแตงมะเขือบวบ อะไรผมเอาไว้กิน ของผมไม่ต้องซื้อผัก ถ้าซื้อผักก็ไม่มีเงินซื้อด้วย พอได้เป็ดได้ไก่นี่แหละมาเลี้ยงพอได้ขายไข่ได้เอามาซื้อ ถ้าหิวอยากอะไรก็พอได้กินแต่โดยมากผมจะไม่ได้กินอะไรหรอก กินแต่ผักอย่างเดียว ขอบคุณครับนายอำเภอทั้งกำนันทั้งผู้ใหญ่ทั้งอสมทั้งผู้ช่วย ลูกบ้านทุกคนที่เขามาช่วยที่เมตตาสงสารคนจนคนทุกคนยากอย่างผม ไอ้เจิมแทนพักแว่น มาตลอดขอขอบคุณนะครับ